วันเกิดของคุณสามีนะคะ ก็เลยพามาร้าน Steakhouse ค่ะ นี่เรามาร้าน Stoney River นะคะ Steakhouse and Grill ร้านสวยงามมากเลยนะคะ นี่ เราต้องรอโต๊ะนิดนึงนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ร้านหรูมากเลยนะคะ ได้โต๊ะแล้วนะคะ เราได้โต๊ะตรงบูธนะคะ นี่นะคะ อันแรกของเราเป็น appetizer ปังขนมปังมาแล้วนะคะ นี่อร่อยมากขนมปังร้านนี้โอ้ยเหลืออันเดียว หน้าตาเหมือนโดนัทเลยนะคะ Is it good? นี่เราจะใส่ butter ด้วยนะ อร่อยมากร้านเนี่ย อืมนี่กับโดนัทเลยอ่ะ อือฮึนี่เราจะลอง lobster cheese spread นะคะ อันนี้เป็น lobster เพิ่มเยอะๆอือหืออร่อยมาก นิ่ม หอม lobster กับชีสมาก ๆ ค่ะ ใครชอบอาหารฝรั่งเนี่ยชอบเลยอันเนี่ย มาแล้วนะคะ ซุป onion soup French onion soup นะคะ เดี๋ยวจะของชอบนะคะ French onion soup อร่อยมาก นี่ ชีสยืดๆ ถ้าใครชอบชีสนะคะเนี่ย the best อืม non stop <laughs> อาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เลย เบอร์เกอร์ ลูกกินเบอร์เกอร์ผัวกินผักตัวกินสปาเกตตี้ให้ daddy ทำให้นะคะ นี่สเต็ก daddy มาแล้ว Look so good, baby. Happy birthday. อาหีทูน่าแม่นี่ โอ้โห น่ากินมาก Look at this. ไม่รู้จะกินยังไงเลยเนี่ย เดี๋ยวชิมทูน่าก่อนนะคะ เดี๋ยวจิ้มกับซอสอืมอร่อยมาก มันมากับข้าวญี่ปุ่นด้วยนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวลองสเต็กกับ blue cheese นะคะอร่อยมาก